เกษตร 5G podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกร ให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ในเกษตร 5G podcast
เกษตร 5G Podcast ของเราในวันนี้นะครับ มีความยินดีอย่างยิ่งที่จะได้มาพบกับคุณสมชาย อภิรักษ์สุขสันต์เจ้าของฟาร์มสุขสันต์เมลอนแอนด์อินทผลัม เกษตรกรหนุ่มใหญ่ที่กำลังค่อยๆก้าวสู่ความสำเร็จ และเป็นที่รู้จักในเหล่าสาวกผลไม้ในกระแสที่มีชื่อว่าอินทผลัม สวัสดีครับพี่สมชาย
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่สมชายได้ไหม
ครับได้ครับผม
พี่สมชายปลูกอะไรบ้างเนี่ยที่นี่
ก็ตอนนี้เรามีหลักๆก็จะเป็นอินทผลัม
ครับ
หลายสายพันธุ์แล้วก็จะมีเมลอน
อืมครับ
หลายสายพันธุ์แล้วก็จะมีพุทราน้ำอ้อยแล้วก็จะมีแบล็คเบอร์รี่ในโรงเรือน
ครับ ครับ อืม
ฮะแล้วก็จะมีฝรั่งหงเป่าสือฮะ
หงเป่าสือ
ฮะเราก็จะทำแบบเกษตรผสมผสาน
อ๋อปลูกหลายๆอย่างผสมผสาน
ฮะ ครับผม
พี่สมชายมาทำเป็นอาชีพเกษตรกรได้ยังไงอ่ะ
จริงๆแล้วเราทำมาหากินอยู่ในกรุงเทพอะครับเราชอบทำเกษตรอยู่แล้วใจจริงเนี่ยเราอยากทำเกษตรมากแต่เราไม่มีโอกาสเพิ่งจะได้มีโอกาสมาก็เลยมาทำ
ครับ อืม ครับ
ครับผม
อืม แล้ว เมื่อก่อนทำในกรุงเทพ
ตอนก่อนอยู่กรุงเทพก็
ทำอะไร
ทำพวก ชุดยูนิฟอร์ม
ชุดยูนิฟอร์ม
รับตัดชุดยูนิฟอร์มตัดชุดออฟฟิศ
อืม
เป็นพวก
ตัดเย็บเสื้อผ้า
ชุดเสื้อผ้าตัดเย็บเสื้อผ้าครับผม
อ๋อจบอะไรมา
ครับ จริงๆแล้วจบพาณิชย์สีลมครับผม
เอกคณะ
บัญชีครับ
สาขา บัญชี
บัญชีพาณิชย์สีลม
เดี๋ยวบัญชีมาตัดเสื้อผ้าชุดยูนิฟอร์ม
<laughs> คือ ครับผม
ผันตัวเองทำอยู่กี่ปี
ทำอยู่10 กว่าปีเกือบ20 ปีครับ
โอ้
ครับผมแล้วก็ผันตัวเองมาเป็นเกษตรกร
แล้วก็ผันตัวเองมาเป็นเกษตรกร อืมฮึ
ก็มาปลูกอยู่ที่ฉะเชิงเทรา
อืมอืม
ครับจริงๆแล้วเราก็มาลองปลูกไว้อย่างละไม่เยอะ
ครับ
แต่ว่าพอนั่นเสร็จ เราก็ค่อยๆเสริมไปเรื่อยๆปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆจนมาได้อย่างทุกวันนี้ครับผม
ครับ ครับ ก็ทุกวันนี้ก็มีอะไรอินทผลัมเมลอน
มีอินทผลัมเมลอนแล้วก็
ฝรั่ง
ฝรั่งแล้วก็พุทราแล้วก็แบล็คเบอร์รี่ในโรงเรือนครับผม
พุทรา แบล็คเบอร์รี่ อ๋อครั้งแรกที่ปลูกเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่
ครับ ครั้งแรกที่ปลูกเนี่ยเราก็ลองผิดลองถูกไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่
อ่ะเดี๋ยวครั้งแรกที่ปลูกอะไรก่อน
ครั้งแรกปลูกเมลอนกับอินทผลัมพร้อมกัน
เมลอน อ๋ออ๋อ
แล้วก็ลองผิดลองถูก
ครับ
อย่างอินทผลัมเนี่ยเราลองผิดตรงที่ว่าเราซื้อต้นเพาะเมล็ดมา
อืม
แล้วเป็นสายพันธุ์เรดเลนนัว
เดทเลดนัว
ซึ่งไม่เหมาะกับเมืองไทย
เพราะอะไรถึงไม่เหมาะ
เพราะเป็นพันธุ์กินสุกพันธุ์กินแห้ง มันไม่เหมาะกับเมืองไทยเพราะเมืองไทยอ่ะอินทผลัมจะแก่ตอนหน้าฝน
ครับ
เมื่อแก่ตอนหน้าฝนอ่ะเชื้อราเอยร่วงเอยเน่าเอยก็จะเกิดขึ้นได้ง่าย
อืม อืมอืม
ก็ไม่เหมาะเราก็ได้โละทิ้งแล้วเราก็เริ่มมาปลูกเป็นพวกเนื้อเยื่อ
โห โหเดี๋ยว ตัดทิ้งเสียดายตังค์เลยไหมเนี่ย
ใช่ครับเสียทั้งตังเสียทั้งเวลาครับผม
โอ้โห
ครับ แล้วเราก็มาพัฒนามาใหม่
ครับ
มาเป็นเนื้อเยื่อจะเป็นพวกบาฮีเหลืองบาฮีแดง
อ่า อ่า
โคไนซี่อัมเอสดาฮานเบมอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะเริ่มมาเสริมใหม่
โอ้โห
ก็เสียเวลาไป4 ปีครับ
โอ้โหอันนี้ต้องมีใจรักจริงๆนะในการจะ
ใจรักเพราะว่าอยากทำเกษตรอยากทำเกษตรมากเลย
เออ ไปเอาความรู้ตรงไหนมา
คือ
คิดทำตรงนี้
ด้วยใจรักเนี่ยเราก็เจอตรงไหนเราก็จะอ่านและศึกษาเรียนรู้ไปทางหนังสือบ้างแล้วก็ได้ลงพื้นที่ไปจุดต่างๆที่เขามีเกษตร
อืม อืม อืม
แล้วเราก็เรียนรู้มาแล้วพอเราเรียนรู้แล้วเราก็มาลอง
ครับ
ทำ ตัวไหนที่ทำแล้วคิดว่าเหมาะกับพื้นที่เรา
อืม
รสชาติได้ ผลผลิตได้ดีเราก็จะปลูกพวกอย่างนั้นเป็นต้นไม้ที่แล้วแต่สายพันธุ์
ครับ
ครับผม
พี่สมชายครับ
ครับ
ตอนแรกที่ครั้งแรกที่ปลูกอ่ะมันเกิดความเสียหายแล้วเราลุกขึ้นมาทำต่อสู้ครั้งที่สองมันเป็นยังไงบ้าง
ทำไม เราก็ปลูกใหม่
ครับ
พอปลูกใหม่เราก็เลือกสายพันธุ์
ครับ
ที่เป็นเนื้อเยื่อแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่
ครับ
รสชาติดี
อืม
แล้วก็เหมาะกับพื้นที่ที่เราปลูกเราก็ทำจนสำเร็จออกมาหนึ่งรสชาติดีผลผลิตได้ค่อนข้างมากแล้วเราก็ทำการตลาดขายต่อไปได้
อืม อืม
ครับ
คำถามนิดหนึ่งให้ความรู้กับคนเกษตรกรทั่วๆไปทำไมต้องใช้แบบเนื้อเยื่อ
จริงๆแล้วถามว่าเนื้อเยื่อเนี่ยไม่ต้องมาลุ้นว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมีย
อ่ะแล้ว
ถ้าเป็นต้นเม็ดเนี่ยเราต้องมาลุ้นว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
อ่ะ อ่ะครับ
ผลผลิตเราจะคำนวณไม่ได้เลยว่า เราจะได้ผลผลิตที่เท่าไหร่
อ่ะมัน
ต่อกิโล
ไม่รู้ตั้งแต่ก่อนปลูกเลยว่าอันนี้มัน
ถ้าต้นเม็ดจะยังไม่รู้
ไม่รู้
แต่ถ้าเป็นต้นเนื้อเยื่อเนี่ยเขาจะแยกเพศเลยว่าเป็นเพศผู้เพศเมีย
อ๋อ อ๋อ
เราก็เลือกเลยว่าเพศเมียสักกี่ต้นเพศผู้สักกี่ต้น
อืมอืม อืมอืมอืม
เราพอจะคำนวณได้
แสดงว่าเป็นเม็ดเนี่ยเราไม่รู้แล้วกว่าจะรู้นี่มันนานไหมพี่
ครับ ต้องรอจนออกผลผลิตออกจั่นออกลูกอย่างเงี้ยครับ
เวลา
ใช้เวลาก็
ใช้
2-3 ปี
ว่าย
เสียเวลาตรงนั้นไป 2-3 ปีต้นพันธุ์ก็จะมีตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่นแหละครับ
โอ้ถ้ามันออกมาเป็นตัวผู้ไม่ให้ผลผลิตก็เสียไปเลยหลัก
ถ้าต้นเมล็ดก็จะอยู่ในราคาหลักพัน
อ่า
หลักร้อยถึงหลักพันแต่ถ้าต้นเนื้อเยื่อเนี่ยหลักพันถึงหลักหมื่นเลยครับแต่มั่นใจได้ว่า
ครับ อืม ออกผลผลิตแน่นอน
เราออกผลผลิตแน่นอน
อ๋อระหว่าง 1,000 บาทถึง 10,000 บาทเนี่ยมันต่าง
หลักพันจนหลักหมื่น
หลักพันจนหลักหมื่นน่ะ
ก็ต่างกันที่สายพันธุ์
สายพันธุ์
ครับผมจะเป็นบาฮีเหลือง
อืม
ถ้าบาฮีเหลืองเนี่ยจะราคา300ถึง500 บาทต่อ1กิโล
ต่อหนึ่งฮะ1 กิโล
ต่อ1กิโลแต่ถ้าเป็นบาฮีแดง
ครับ
จะ700ถึง 1,000 บาท
อ่าฮะ
ต่อ1กิโลถ้าเป็นอัมเอสดาฮานอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
ก็จะ700ถึง 1,000 บาท
ครับ
ต่อ1กิโลขึ้นอยู่กับขนาดลูกและรสชาติคุณภาพมีพอไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืมอืม
ราคาก็จะอัพสูงขึ้นไปตามคุณภาพครับ
อืม อืม
ครับผม
ของพี่นี่ปลูกไอเฉพาะอินทผลัมในกี่ต้นตอนนี้
อินทผลัมจริงเราปลูกไว้180ต้นเอาเท่าที่ทำไหว
มีสายพันธุ์อะไรบ้าง
แต่ที่วังน้ำเขียวอีก
อ๋อมีที่วังนั้น
ยังมีที่วังน้ำเขียวอีกต่างหากอันนั้นฮะเราปลูก2ที่
อ๋อมีหลายที่เลยนะ ใน180ต้นเนี่ยมันมีสายพันธุ์อะไรบ้างพี่
ก็จะมีสายพันธุ์บาฮีแดง
ครับ
อัมเอสดาฮาน
ครับ
เบรมบาฮีเหลือง
อืม
แล้วก็
โอ้โห
อัตวานะครับอัจจวะ
อัดอัดวา
อัจจวะ
อัจวะ
ครับแล้วก็มีนาวาเดอร์อาจจะมีประมาณนี้
ภาษานี้จะไปทางอาหรับอาหรับหมดเนาะ
จะเป็นทางอาหรับเลยครับเป็น
โอ้โห พี่ปลูกตั้งหลายสายพันธุ์ใน180ต้นกี่ไร่นะกี่ไร่
8 ไร่เนื้อที่เราไม่เยอะ
อ๋อไม่เยอะ
ฮะแต่เราเป็นเกษตรเชิงผสมผสาน
อ๋อ
เรา จะมีหลายๆอย่างเพื่อให้ผลผลิตเนี่ยเรามีออกบริการลูกค้าได้ตลอด
อืมอืม
เราจะมีทุกระยะ
ของพี่นี่ปลูกแบบผสมผสาน
ครับผม
พี่คิดว่าไอ้เกษตรแปลงใหญ่ขอบใหญ่ๆหลายพันไร่ต่อคนกับเกษตรผสมผสานอย่างที่พี่ปลูกเนี่ย
ครับ
มันมีความแตกต่างกันยังไง
มองในมุมผมมองนะครับก็เกษตรแปลงใหญ่ที่ปลูกอย่างเดียวแล้วเยอะๆ
ครับ ครับ
เวลาเขาได้เขาจะได้เงินก้อน
ครับ
แล้วก็ทำเกษตรหน้าเดียวไม่ต้องทำหลายอย่าง
ครับ ครับ อืมอืมอืม
เขาก็จะไม่ต้องหาข้อมูลมากเท่ากับเกษตรผสมผสาน
อืมอืมอืม
อย่างเกษตรผสมผสานเนี่ย เราใช้เนื้อที่ไม่เยอะแต่เราจะผสมผสานให้มีหลายๆอย่าง
ครับ อืมอืม
เพื่อให้มีรายได้ตลอดทั้งปี
อ๋อครับครับ
ครับมันจะต่างกันตรงที่ว่าอันนั้นจะมีรายได้ครั้งเดียวแต่เยอะแต่นี่เราจะมีรายได้ตลอดทั้งปีเราจะมีการดูแลลูกค้ามี
ครับครับ แต่เยอะ อืม
ของมาบริการลูกค้าให้ลูกค้าได้มาชิมผลผลิตเราได้ทั้งปีครับผม
อืม อืม
อีกสิ่งหนึ่งก็คือเกษตรผสมผสานเนี่ยมันจะต้องมีการดูแล
ครับ
หลายหลายขั้นตอนดูแลหลายแบบแต่ว่ามันก็จะมีจุดหนึ่งนะพอเราทำไปจนคุ้นชินแล้วเราทำไปจนเราเป็นมืออาชีพแล้วเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ก็จะไม่ยากเท่าไหร่แหละเกษตรเชิงผสมผสานเนี่ย ในมุมของผมเนี่ย เราเมื่อเราศึกษาเข้าใจเรามีข้อมูลพอแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำผลผลิตออกมาให้มีคุณภาพได้
อืม อืมพี่สมชายจะมีคำแนะนำให้เกษตรกรรุ่นใหม่ที่จะมาปลูกอินทผลัมอย่างพี่อะ
ครับผม
ลองให้คำแนะนำเขาสิว่าควรจะปฏิบัติยังไง
อ๋อเอาอย่างนี้ก็กันนะครับเกษตรกรที่จะมาปลูกใหม่เนี่ยนะครับ
ครับ
อาจจะปลูกไม้ผลไม้อะไรก็แล้วแต่
ครับ
ในเชิงเกษตรผสมผสาน
อืม
อยากให้ศึกษาหาข้อมูล
อืม
แล้วค่อยๆทดลองปลูก
ครับ
อย่ารีบลงผีผามไปปลูกทีเดียวปุ๊บไปเลย
อย่าผลีผลาม
บางที ฮะอย่าผีผามครับผม
ครับ
ถ้า สงสัยหรือว่าอยากได้คำแนะนำเข้ามาที่สวนเราได้ครับ
เข้ามาได้เลยโทรหาพี่สมชายได้เลย
ครับครับผม ครับโทรหาได้เลยครับสุขสันต์ฟาร์มเมลอนแอนด์อินทผลัมครับผม
อ๋อเข้ามาอย่างนี้ได้เลยเนาะ
ครับผมได้เลยครับ
ถามจริงๆที่ปลูกพืชผสมผสานเมลอนอินทผลัมฝรั่งนู่นนี่นั่นเนี่ย
ครับ
รายได้เท่าไหร่
จริงๆแล้วรายได้เราจะแยกออกมาอย่างนี้อย่างอินทผลัมเนี่ยฤดูกาล1ต่อ1
อ่า
ปี
ครับ
เราก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 700,000 ถึง 1 ล้านบาท
บู
แล้วก็จะมีฝรั่ง
อืม
ฝรั่งเนี่ยเราก็จะมี ออกทั้งปีเหมือนกัน
ครับ
เราก็จะมีรายได้อยู่ที่ประมาณ 100,000 บาท
โอ้
แล้วก็เมลอน
ครับ
เนี่ยก็จะ1โรงเรือนเราจะได้อยู่ที่ประมาณ
เออ
60,000 บาท
อืม
1โรงเรือน 60,000 บาทครับผมแล้วเราก็จะมี
ครับ
เป็นพวกแบล็คเบอร์รี่อย่างพุทราอย่างเงี้ย
อา
ก็จะมีรายได้อยู่ที่100,000 กว่าบาทแต่ว่ามันรวมๆแล้วปีหนึ่งมันก็ได้เป็นล้านกว่าบาท
ๆอา ล้านกว่าบาทเลยนะ
ครับผม
ในพื้นที่แค่เท่านี้นะ
ในพื้นที่8 ไร่ครับผม
8 ไร่เนี่ยล้านกว่าบาทเพราะฉะนั้น
ครับ ใช่ ครับ
เกษตรกรรุ่นใหม่ที่ถ้าอยากเป็นอย่างนี้โทรหาพี่สมชาย
นะฮะมาปรึกษาได้แล้วเดี๋ยวเราแนะนำครับ
อ๋อ วิธีการดูแลพวกพืชพวกนี้พี่สมชายมีกลวิธีเคล็ดลับอะไร
จริงๆแล้วเราศึกษาเรื่องดินเรื่องการให้ปุ๋ย
ครับ ครับ
เรื่องการจัดการเกี่ยวกับบำรุงต้น
อืม อือฮึ
ถ้าเราทำตรงนี้ได้
อืม
เรื่องคุณภาพลูกรสชาติลูกก็จะออกมาดี
อือฮึ
จริงๆแล้วมันไม่ยาก
ครับ
ขอให้เราใส่ใจคือปลูกต้นไม้เนี่ยเราต้องใส่ใจดูแล
อืม
เราสังเกตแล้วเดี๋ยวเราจะได้ประสบการณ์จากตรงนั้นนะตรงๆจากเราเองเลยเราต้องมาดูกับพื้นที่เราเพราะดินเอ่ย
ครับ
อากาศเอ่ยมันไม่เหมือนกันทุกที่ครับผม
ผมเจาะมาตรงนี้ได้ไหมอินทผลัมมันดูแลยากไหม
ครับ อินทผลัมดูแลไม่ยากอินทผลัมเนี่ยนะมีแต่ด้วงอย่างเท่านั้นที่มารบกวน
อ๋อด้ วง
นอกนั้นไม่มีอะไรยุ่งวุ่นวายเลยครับอินทผลัมมีศัตรูคือด้วงอย่างเดียว
พี่ ด้วงตัวเดียว
ครับผม
ว่าไม่ใช่ตัวมันมาเป็นฝูง
มาเป็นฝูง <laughs> เราก็จะมียาเนี่ยหยอดไปที่ยอด
<laughs> พี่ทำยังไงกับด้วง อ่า
เราจะมียาหยอดไปที่ยอดเดือนละครั้ง
อืม
ตัวนี้ก็ช่วยป้องกันได้
เขาเรียกด้วงอะไรพี่
จะเป็น ด้วงกวาง
อ๋อ
แล้วก็ มันจะมีด้วงใหญ่กับด้วงเล็กนะครับ
อ๋อ
ถ้าด้วงเล็กเนี่ยมันจะลงโคนต้น
เออ
ถ้าด้วงใหญ่อ่ะมันจะลงที่ยอด
แล้ววิธีการดูแลของพี่เนี่ย เวลาเราไปฉีดยาเราใช้อะไร
เราจะมีเครื่องฉีดยาเราจะมีเครื่องฉีดยาแต่เราใช้มือฉีด
มีเครื่องฉีดยา อา ใช้มือฉีด
เราไม่ได้ใช้แอร์บัส
ครับ
ครับผมแล้วเราก็จะมีตะข่าย
อา
พันไว้ที่โคนต้น
เพื่อไม่ให้มันตายขึ้น
เพื่อไม่ให้แมลงพอแมลงมันมามันจะติดตะข่ายเรา
อ๋อมันจะติดตะข่าย
ตรงนี้ก็เป็นวิธีป้องกันอีกวิธีหนึ่งครับผม
อ๋อเป็นวิธีป้องกันก็คือเอาตะข่ายมาล้อมมัน
ครับ ตะข่ายล้อมมัน
อืม
แล้วมันก็จะติดตะข่ายเราครับ
อืมๆๆเวลาขายพี่ขายยังไงเนี่ย
เรามีวิธีการทำตลาดที่ขายจาก ออนไลน์บ้างขายแล้วก็ส่งตามไปรษณีย์ส่งตามพวกขนส่งบ้าง
อืม
แล้วก็ลูกค้ามาถึงสวนบ้าง
อืม
นะเรามี วิธีการคือเรา บางปีเราจัดพิธีเปิดสวน
อื
เพื่อเชิญคนให้เข้ามาในเที่ยวสวนเรา
ม อืมอืมอืม
ตรงนี้ก็เป็นการตลาดชนิดหนึ่งเหมือนกัน
ขายอะไรบ้างขายลูก
ก็จะมีขายผลอินทผลัมต้นพันธุ์อินทผลัม
ขายผล ครับ อ๋อขายต้นพันธุ์ด้วย
แล้วก็เมลอน
อ๋อขายเมลอนด้วย
ครับผม แล้วก็จะมีพืชเกษตรจากชาวบ้าน
อืมอืม
ถ้าชาวบ้านคนไหนมีก็มาร่วมขาย
อืม
ก็เป็นรวมๆไป
เมื่อกี้บอกเห็นขายออนไลน์มีเพจ
ครับ เราจะมีเพจสุขสันต์ฟาร์มเมลอนแอนด์อินทผลัม
อ่าติดต่อมาที่อันนี้ได้เลยสุขสันต์ฟาร์มแอนด์เมลอน
ครับ ได้เลยครับ เม ลอนแอนด์อินทผลัม
อ๋อสุขสันต์ฟาร์มเมลอนแอนด์
อินทผลัม
อินทผลัม
ครับผม
โอเคตามนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันในตอนหน้า
ครับ ครับผมครับ
โอเคครับ จากช่างตัดเสื้อผ้ายูนิฟอร์มมา 17-18 ปีวันนี้คุณสมชายอภิรักษ์สุขสันต์กลายเป็นนักธุรกิจการเกษตรที่ประสบความสำเร็จไปอย่างสูงเลยนะครับถึงแม้ว่ายังจะมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างแต่ก็พยายามเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเป็นเกษตรกรคุณภาพอีกท่านหนึ่งที่เกษตร 5G ต้องยกนิ้วให้จริงๆนะครับท้ายนี้อย่าลืมช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้ฟังกันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ